ฟุตบอลซีเกมศักดิ์ศรีอาเซียนมือดีเหลือเกินไทยจับฉลากอยู่กลุ่มเดียวกันกับเพื่อนรักกัมพูชา แล้วไม่ใช่แค่ฟุตบอลชายนะ ฟุตบอลหญิงก็จับเจอกัมพูชาเหมือนกันไม่ได้ล็อกผลนะ แต่อยากเจอมา เดี๋ยวมารู้กันว่าในสนามรบของฟุตบอลนี้ใครจะยิงเปิดก่อน คิดว่าทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงเนี่ยจะชนะกัมพูชากันเท่าไหร่คอมเมนต์มาทายกัน
เขมรไหวตัวทันครับทุกคน ถอนฟุตบอลจากซีเกมฮะการแข่งขันกีฬาชนิดนี้ถอนทั้งหญิงและชาย หลังจากที่จับฉลากมาเจอ ไทยทั้งหญิงและชายครับทุกคน ทำให้คนไทยนั้นผิดหวังนะครับทุกคนไม่ได้ขย่ำให้เละคาสนาม จะได้ให้เขมรรู้ไปว่าสนามรบกับสนามฟุตบอลก็ไม่ต่างกันนะครับจะขยี้เขมรให้เละคามือ เขมรไหวตัวทันถอนก่อนครับทุกคนโอ้โห ไม่งั้นละเละเละแน่นอนครับชายนี่ก็สัก5อย่างน้อยๆ ส่วนหญิงก็ สัก6 7นะครับไทยจะขยี้เอา โอ้โห คนจับก็ถือว่ามือดีมากครับทุกคน เจอทั้งสอง ทั้งชายทั้งหญิงอยู่ในกลุ่มของไทยหมดเลย นะครับ โดนแน่ๆถ้ามานี่โดนแน่ๆ รู้ทันครับถอนทันทีเขมรแม่ไม่งั้นละเละจะได้เห็นกันครับทุกคน จะได้ร้องไห้ออกจากสนามนะครับเขมร แม่ จะเก่งเหมือนราคาคุยหรือเปล่า ก็คงจะไม่นะครับทุกคนเพราะถอนออกไปแล้ว เมื่อ2ปีที่แล้วที่เขมรเป็นเจ้าภาพครับทุกคน ก็จัดการบรรจุชนิดกีฬาพื้นบ้านลงเยอะๆนะครับกีฬาที่ไทยไม่รู้จักที่เพื่อนบ้าน ไม่ถนัดลงไปให้มากที่สุดแล้วก็ จะได้โกยเหรียญคิดดูนะครับทุกคน จาก ท้ายตารางพอๆกับลาวกับบรูไนกับติมอร์ พอเป็นเจ้าภาพนี่จัดชนิดกีฬาที่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ถนัดแล้วก็ไทยไม่รู้จักนี่ลงไปเยอะๆขึ้นมาเป็นอันดับ4ของตารางนะครับเขมรได้เหรียญทองไปถึง81เหรียญเงินไป74ทองแดง127ครับทุกคน ครั้งนั้นเวียดนามเป็นเจ้าเหรียญทองครับทุกคน ถือว่าคว้าเหรียญไปได้มากที่สุดนะครับ ไทยนี่รู้สึกว่าจะเป็น อันดับ2นะครับอินโดอันดับ3เขมรอันดับ4โอ้โหทุกคนเนาะประเทศ อย่างไทยนี่เหรียญโอลิมปิกก็ ถือว่าได้ เยอะแยะนะที่ผ่านมานะครับอินโดก็ได้มาเลนี่ก็ได้สิงคโปร์ก็ได้นะแต่พอมาครั้งที่ประเทศไทยนี่บรรจุชนิดกีฬาที่เป็นสากลมากที่สุดลงไปเท่านี้นะครับ ว่ากันว่าคาดการณ์นะเขมรจะไม่เกิน9เหรียญทองเผื่ออาจจะได้7เหรียญทองด้วยซ้ำนะครับทุกคนในครั้งนี้ และ ชนิดกีฬาฟุตบอลเนี่ย ไทยก็รอขย่ำนะครับรออยู่แล้วมาเถอะครับ คืออย่าว่าแต่ไทยหลายประเทศก็อยากเห็นฮะเพราะว่าอยากสะใจ นะ ลองดูดิเขมรที่ปากเก่งๆเนี่ย พอมาเจอของจริงอยู่ในประเทศไทยจะเป็นยังไง นะ ก็ใจจดใจจ่อ ถอนซะอย่างนั้นทุกคนไม่งั้นละโอ้โห แบบ ได้แบบว่าสะใจกันแบบงามๆครับทุกคน นะรอดูกันอยู่ ล่าสุดนี้ก็รู้สึกว่า U17 ของเขมรเนี่ย โดนลาวจัดไปตั้ง 5-1 5 เม็ดนะ รู้สึกว่าคอมเมนต์เขมรตอนนั้นโอ้โหเดือดกัน และก็คอมเมนต์เพื่อนบ้านก็โอ้โหสะใจกันแบบ เยอะแยะมากมายครับทุกคนเขมรนี่บอกโอ้โหไม่น่าจัดทรงแข่ง โอ้หลายอย่างนะขยี้นักกีฬาตัวเองละอายดิ นะเจอลาวยิงไปตั้ง5 เม็ด ปกติก็ยิงลาวนะเขมรช่วงหลังอะ แต่ U17 นี่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะโดนซะเละเลย และอีกสายหนึ่งก็ไทยก็ไปขยี้ ในสายอ่ะเพื่อนร่วมกลุ่มอ่ะหลายทีมโดนไปโดน 7-1 มั่ง เยอะแยะไปเลย ทำให้ผลงานนี่ตรงกันข้ามมากนะทุกคน นะ ก็เสียดายที่ไม่ได้เห็นภาพนั้นเนาะทุกคนเนาะเขมรคงรู้เลยครับมันจะอายขนาดไหน สามารถล้อกันไปทั้งชาตินะฮะ ถ้าเกิดเจอไทยจัดการ ถ้าเผลอไป 7-8 ลูกนี่โอ้โหบอกเลย ล้อกันทั้งชาติแน่เขมรก็เลยกลัวเฮ้ยไปเราโดนแน่อาย ถอนดีกว่าอ้างเหตุผลไม่ปลอดภัย เอาจริงทั้งที่จริงอ่ะถ้าไทยเขาเป็นคนจัดการนะเป็นคนจัดเป็นเจ้าภาพเนี่ย เป็นคนจัดงานเนี่ย บอกเลยเรื่องความปลอดภัย 100% อยู่แล้ว นะแต่ละเรื่องกองเชียร์ การกดดันเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเจ้าภาพก็ เสียงเชียร์ก็จะเยอะอยู่แล้วนะ เสียงเชียร์ก็จะเยอะเหมือนเขมรนั่นแหละทั้งโฮทั้งอะไรเขา นะ แล้วก็กอบโกยเหรียญไปจากการจัดชนิดกีฬาแบบ ลงไปเยอะๆเหมือนกับโกงประเภทกีฬาไปเนาะประเทศเพื่อนไม่ รู้จักเอาจัดไปบางทีก็มีการแข่งขัน3คน3หรือ4นะ ในชนิดกีฬาหนึ่ง นะ ก็ทำให้ทั้งประเทศสิงคโปร์ มาเล ฟิลิปปินส์ ไปอยู่ข้างล่างของไอ้ เขมรน่ะ นะไปอยู่ข้างล่างของเขมร นะถ้าเป็น พม่าลาวบรูไนติมอร์พวกนี้อยู่ล่างก็ อาจจะปกติทั่วไปนะไอ้ทีมเหล่านั้นนะเขาระดับโอลิมปิกเขาก็มีเหรียญนะเหรียญเงินเหรียญทอง นะแต่มาเจอ เหมือนกลโกงอ่ะทุกคน แล้วมาครั้งนี้เป็นไงพอเจอไทยบรรจุแต่กีฬาสากลเขมรถอยเลยครับ ก็ยังส่งอยู่นะ กระปิดกระปอยนะทุกคนต้องก็ส่งมาอยู่นะความจริงเขมรตั้งเป้าไว้จะ400รู้สึกว่า400กว่าคนนะครับที่จะเข้ามาแข่งขันที่ประเทศไทย ก็มีทั้งเจ้าหน้าที่และนักกีฬารู้สึกว่านักกีฬาก็200กว่าคนนะจะส่งสุดท้ายถอนซะอย่างนั้นทุกคนถอนซะอย่างนั้น หลายประเภทหลายชนิดกีฬาที่เขาถอนรู้สึกว่าจะมีฟุตบอลทั้งชายทั้งหญิงนะแล้วก็มี เซปักตะกร้อโอ้โหกีฬาชนิดใหญ่ชนิดที่แพ้ไทยอย่างนั้นนะยูโดนะครับคาราเต้ อะไรนะ ปัญจศีลัตเปตอง แล้วก็อะไรมวยปล้ำ วูซู บิลเลียดอะไรสักอย่างนี่เลยนะมีหลายอย่างที่เขมรถอนนะที่ยังคงส่งอยู่กูรู้สึกว่าจะเป็น ว่ายน้ำนะกีฬา อีสปอร์ตฟันดาบ ยิมนาสติกเนี่ย แล้วก็คิกบ็อกซิ่ง เทควันโด ขี่ม้านะครับ แล้วก็ อันนี้กีฬาอะไร ยูยิสูหรือไงผมไม่รู้จัก ก็ดูกีฬาก็ดูอยู่นะอย่าง หลายประเภทผมก็ดูอยู่แต่ว่ากีฬานี่ผมไม่รู้เนาะก็มีวอลเลย์บอลแล้วก็เจ็ตสกีอีกอันนึงเทสบอลหรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจครับทุกคนเนาะ ก็ ยังส่งหลายชนิดกีฬาอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าส่งมาเนี่ย มีการคาดการณ์ว่าจะได้ประมาณสัก 7-9 เหรียญทอง นะ เผลอๆอาจจะไม่ได้อะไรก็ได้นะครับถ้ามาแข่งที่ประเทศไทย เพราะประเทศไทยนั้นเอาหลักสากลและก็กรรมการที่เป็นสากลนะครับมาตัดสินไม่ได้บิดเบี้ยวนะครับเพราะฉะนั้นจะคิดมาโกยเหมือนครั้งที่เป็นเจ้าภาพเป็นไปไม่ได้ นะ และครั้งนั้นนะเขมรยังมีการแบบว่า โอนสัญชาตินักกีฬาหลายชนิดมากซึ่งไม่มีเชื้อสายเขมรเลยไม่มีสายลงสายเลือดไม่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ซื้อตัวมาอย่างนั้นทุกคนโอนแบบ ด้านๆมาโกงๆมา เนาะแล้วก็ส่ง นะคือทุกอย่างทำทุกอย่างในครั้งที่เขมรเป็นเจ้าภาพผมเห็นตรงนั้นเลยว่ามัน โอ้โห นิสัยของเขานี่เป็นตั้งแต่ตอนนั้นนะ ถ้าใครเห็นจะรู้เลยว่าโอ้สุดๆและเขมร พอมาถึงประเทศไทยเนี่ยเอาหลักสากลใส่ ถอนทั้งหมดเลยฮะกีฬาคือฟุตบอลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอายแน่ ถ้า แข่งกับไทย ไทยจัดหนักแน่นอน เนาะเละเละเป็นเละ นะส่วนประเภทอื่นเนาะก็แน่นอนแหละคนดูอาจจะไม่ได้เยอะอย่างอาจจะมีวอลเลย์บอลนี่แหละอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ที่เยอะๆคือฟุตบอลทั้งหญิงทั้งชายเนาะ แล้วก็เซปักตะกร้อเหล่านี้เนาะก็คนก็จะเยอะหน่อย แต่ว่า เขมรเองก็จัดการถอนทั้งหมดนะครับ กลัวการขย่ำของไทย นะกลัวคอมเมนต์สะใจ ก็ถอนไปเอาจริงนะมันก็สร้างความวุ่นวายไหมให้กับ แต่ละสายที่จับฉลากเสร็จแล้วพอถอนตัวมันก็สร้างความวุ่นวายนะเพราะจับฉลากแล้วก็ต้องมีการจับฉลากใหม่นะครับต้องมีการทำใหม่อีก เขา ลงตัวแล้วแต่ถอนตอนใกล้ๆถ้าถอนตั้งนานนี่ไทยไม่ว่าอะไรหรอกเนาะพอถอนใกล้ๆนี่ก็ เกิดปัญหาเกิดผลเหมือนกันครับทุกคนนี่คือเขมรถือว่าขี้ขลาดไปแล้วล่ะนะครับทุกคนฝากทุกคนไว้ประมาณนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม